예, 사진을 잘 봐주세요. 저는 이제 위에부터 아래까지 순서대로 내려갈 거예요. 네, 1번. 이 여자의 머리카락은 무슨 색이에요?
아, 까만색, 까만색, 아니에요.
검은색 ก็ได้
까만색.
검은색이에요 แต่เราจะเอาเต็มเต็มประโยคได้ไหมเขาถามว่าอะไรคะโจทย์ถามว่าอะไรเอาตอบเต็มประโยคได้ไหมโจทย์ถามว่าอะไรเอ่ย
คนนี้ผมสีอะไร
ผมเป็นสีอะไรใช่ไหมผมของผู้หญิงคนนี้เป็นสีอะไรเอาเต็มประโยคได้ไหมผมของผู้หญิงคนนี้นะคะจะตอบสีดำก็ได้สีน้ำตาลก็ได้นะอันนี้ไม่ซีเรียสนะคะ
이 사람이 머리가 까만색이에요.
มีซาลามีมอริบอริกาอย่างนี้ไม่ได้เนาะนะคะมันจะมีประธานสองอันอย่างนี้ไม่ได้เนาะนะคะ ลองดูเนาะอะไรเป็นประธานจริงๆคนนี้เป็นสีดำหรือผมเป็นสีดำใครเป็นประธานของกริยาเป็นสีดำ
이 사람,
ใครเป็นประธาน อีสลามอะไร
아, 이 사람은, 이 사람이,
อีส อีสลาเม่โอเคเนาะต้องเป็นผมของคนนี้ไม่ใช่คนนี้เป็นสีดำนะเขาไม่ใช่ประธานผู้กระทำกิริยาสีดำเนาะผมเป็นสีดำนะคะใช้กามันแซกนะคะคอมมันแซกนะคะคอมจองก็ได้ใช่ไหมนะคะโอเคเนาะ ต่อมานะคะข้อที่หนึ่งผ่านเนาะใช้มอรีหรือบอริคารักก็ได้จำได้เนาะที่ครูบอกว่า
머 리카 락, 머리카락.
จริงๆแล้วคำว่าผมต้องใช้มอริคารักแต่คนเกาหลีบางทีก็ใช้มอรีเฉยๆเนาะนะคะ มอรีก็เลยแปลว่าหัวก็ได้ผมก็ได้นะต่อมานะคะข้อที่สอง
2번. 이 여자는 무엇을 쓰고 있어요?
อ่าใส่ใส่อะไรเนี่ยครับใส่แว่น
ใส่แว่นถูกต้องเราต้องจับจากคำว่าซือดา นะคะซือดาใช้กับอะไรบ้างจำได้ไหมอะไรบ้างใช้ซือดา
แว่นหมวก
แว่นมีหมวกนะ
แว่น
แว่น
หมวก อืม
หน้ากากด้วยหน้ากากทุกชนิดเลยนะคะรวมทั้งร่มด้วยเอาไปครอบเอาไว้ใช่ไหมเหมือนเป็นใส่ชนิดหนึ่งแล้วครอบเอาไว้นะคะอ่ะพวกนี้ เพราะฉะนั้นเอาเต็มประโยคนะเขาถามว่า 무엇을 쓰 고 있어 요 ต้องตอบว่า
쓰고 있 어 요?
อ่า 안경 안경은 안경 안경은 쓰고 있어요.
เอาประธานด้วยได้ไหมเต็มประโยคได้ไหมคะ
이 사람이 안경을 쓰고 있어요.
사람이 안경을 쓰고 있어요.
เก่งมากค่ะโอเคเนาะนะจะใช้เป็นอีซารามีหรืออียอจากาครูก็ให้ทั้งคู่นะแล้วแต่นะโอเคเนาะนะคะแต่แว่นต้องเป็นกรรมอันนี้เปลี่ยนไม่ได้เนาะนะคะโอเคเนาะแว่นเป็นกรรมนะกิริยาซึโกอิซอยโอซอซอยโอได้ทั้งคู่นะนะคะข้อที่3นะคะ
3번. 이 여자는 무엇을 차고 있어요?
อืม
ต้องยึดจากกิริยานะพวกนี้
차고 있어요. ซื้อเหรอครับ
ถ้าเป็นซื้อต้องเป็นซาดา
차다,
นะคะแต่เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับการซื้อขายไหมบทเนี้ย ใช่ไหมไม่เกี่ยวเนาะต้องเกี่ยวกับใส่อะไรสักอย่างนะคะไม่ใช่ซาดานะชาดา
차다,
จำชาดาได้ไหม
차다.
อ๋อครับใส่นาฬิกา
นาฬิกาใส่นาฬิกาข้อมือใช่ไหมนะคะอ่ะเพราะฉันต้องตอบว่าอะไรคะ
เออขอคำถามอีกทีเมื่อกี้
ได้ค่ะทาชิ
예. 3번. 이 여자는 무엇을 차고 있어요?
이, 이 여자, 이 여자가 아, 기계 차고 있어요.
นาฬิกาเป็นอะไรของประโยคคะ
아, 기계를 차고 있어요.
시계 를 차 고 있 어요.
기계를 차고 있어 요นะคะหรือนาฬิกาข้อมือได้ไหมคำว่าข้อมือเรียกว่าอะไรคะ
พันหมก
ไปข้อเท้าแล้วนะ
เออ
<laughs>
เออ
อันนี้เท้าเนาะนะคะ
발 목,
เราเอามือเนาะนะคะ
พันพันดู
เราไปเอาเป็นไพ่ใช่ไหมไม่นะคะไพ่แปลว่าแขนเอาข้อมือเราต้องใช้คำว่ามือ
ต้น
โซนอะไรโซนอะไร
ต้นหมกเหรอครับ
หมกถูกต้องค่ะซนมุกชีเก
손 목, 시 계,
นะคะซนก็คือมืออยู่แล้วเนาะหมกจริงๆหมายถึงคอก็เป็นข้อต่อใช่ไหมถูกไหมนะคะข้อต่อของมือก็คือข้อมือถูกไหมนะคะซนมุกชีเกแปลว่าข้อมือไพหมกก็มีนะไพหมกแปลว่า
시 계, 발 목,
ข้อเท้านะคะไพ่แปลว่าแขนเฉยๆนะคะนะแต่ตรงข้อที่ต่อของแขนไม่เรียกข้อแขนเนาะเรียกว่าข้อศอกนะคะเรียกว่าไพ
팔꿈 치, 팔꿈치.
ชี อันนี้แปลว่าข้อศอกโอเคเนาะนะคะโอเคนะโอเคนะคะต่อมาข้อที่4นะคะให้ดูรูปก่อนละกัน
예. 4번. 이 여자는 무슨 윗옷을 입고 있어요?
อืม อ่า 이 여자는 아, 티셔츠 아, 입고 있어요.
티셔츠เป็นอะไรของประโยคคะ
아, 티셔츠를 입고 있어요. เป็น
티셔츠를 입고 있어 요 นะคะใส่สีด้วยได้ไหมถ้าจะบอกใส่เสื้อทีเชิ้ตสีอะไรคะ
어요.
สีขาวครับ
สีขาวรวมกันเป็นอะไรคะ
하얀색 티셔츠를 입고 있어요.
하얀색หรือมีอีกอันนึงที่แปลว่าสีขาวจำได้ไหม하얀색หรือ
เฮ จำไม่ได้ครับอีกสีหนึ่ง
회색สีอะไรถ้าเราบอกตอบเฮเมื่อกี้회색สีอะไรมีนะ회색ก็มีแต่สีอะไรจำได้ไหมคะจำ회색ได้ไหม
สีเทา
สีเทาสีขาวคือ흰 색
색, 흰색,
흰색
흰색.
จำตอนที่เราเรียนเอยกันได้ไหมที่ครูบอกว่าปกติอ่านเอยเนาะใช่ไหมนอกจากอ่านเอตอนแปลว่าของได้คำนี้ให้จำไปเลยเป็นข้อยกเว้นอ่านเป็นฮีได้อย่างเดียวเพราะฉะนั้นคำนี้เลยอ่านว่าฮินอ่านว่าฮินนะ
이, 흰,
흰 색
흰색.
นะคะแปลว่าสีขาว흰색 티셔츠นะคะอันนี้ครูเขาระบุมาใช่ไหมจำได้ไหมที่ครูเคยสอนอดแปลว่าอะไรคะ
เสื้อผ้า
เสื้อผ้ารวมทั้งหมดเลยนะกางเกงเสื้อทุกอย่างเป็นเสื้อผ้าอย่างหนึ่งถูกไหมแต่นี่ครูเขาระบุมาว่าเป็น
위 돗,
위 옷 นะคะก็คือมาจาก
위돗,
v บวกกับอด v แปลว่าอะไรคะ
ดีนอก
v นะไม่ใช่เวไม่ใช่ผักนะนะคะอันนั้นเวผักแปลว่าข้างนอกอันนี้
위,
v
위,
ดีนอกเหรอครับ
v อันนั้นเว
외,
โอ้อ๋อ
อันนี้
위,
วีบนบนเหรอครับ
ว่าข้างบนถูกต้องค่ะอันนี้แต่ว่าเขาเหมือนเอาเฉียดเป็นกาวเชื่อมคำนามเนาะวีโดดนะคะก็คือเสื้อผ้าที่อยู่ด้านบนหรือจริงๆแล้วใช้ตัวจีนก็ได้ก็คือ
상 의,
ซังเอย
상의,
ซังก็คือข้างบนน่ะนะคะข้างบนเหนือนะคะ
의복.
เอยก็คืออีบกแปลว่าเสื้อผ้าเพราะฉะนั้นเสื้อผ้าท่อนด้านบนก็คือเสื้อโอเคเนาะนะคะ
ครับ
ต่อมานะคะ
예, 그러니까 우리가 이제 말할 때는 위도 이렇게 말하고요. 우리가 막 price tag 같은 거 붙어 있는 거 보면은 상의 이렇게 한자로 써 있어요.
ภาษาพูด นะคะนี่เป็นตัวจีนนะซังเอยก็ออกจะเป็นภาษาเขียนนิดนึงแต่พูดปกติก็ใช้คำเกาหลีแท้ก็ได้ก็คือวีโดดเนาะเวลาอ่านนะคะอ่านว่า
위 돗,
วีโดด
위돗.
นะคะโอเคเนาะอันนี้แปลว่าเสื้อผ้าท่อนที่อยู่ข้างบนนะคะ
예. 5번. 이 여자는 무슨 아래 옷을 입고 있어요?
ใส่เสื้ออะไรข้างใน
ไม่ใช่ข้างในข้างในเราจะรู้ได้ไง
อ๋ออะไรนะ ข้างล่าง
<laughs>
ครับใช่
이렇게
ถ้ากูถามข้างในนี่คือตั้งใจให้นักเรียนตกแล้วเนี่ยใช่ไหม <laughs> นะอันนี้ก็ตรงข้ามกับข้างบนน่ะใช่ไหมคะ
아래
อาเรดนะคะ
아래 옷
อาเรอดเนาะอันนี้ไม่ต้องเอาเฉียวเป็นกาวเชื่อมเนาะนะคะอันนี้อาเรอดได้เลยเนาะอันนี้ดูดีๆวิธีการเขียนหรือจริงอันนี้เราสามารถใช้คำว่าฮา
하
อุยก็ได้ฮาคือข้างล่างข้างใต้อะเหมือนเราเรียนจีฮัชชอยจำได้เนาะใต้ดินนะรถไฟใต้ดินอาแรก็แปลว่าข้างล่างอาแรมิดแบบจำได้เนาะตอนเราเรียนตำแหน่งอาแรมิดแปลว่าข้างล่างข้างใต้นะคะฉันอาแรอดเสื้อผ้าท่อนที่อยู่ข้างล่างหรือฮาอุยนะคะอุยก็คืออุยบกเนาะชุดนะคะเสื้อผ้าอดนั่นแหละเนาะนะคะเพราะฉะนั้นถามเสื้อผ้าท่อนข้างล่างก็คือถามถึงอะไรคะ
의 하의
อ่าเออ เด็กคนนี้ใส่เสื้อผ้าอะไรข้างล่าง
ถามถึงกางเกงกับโบแล้วเขาอยู่ข้างล่างไม่ใช่ข้างบนน่ะนะคะเห็นเนาะ
ครับ ครับ
อันนี้ระวังสับสนบนล่างแล้วก็นะคะข้างในกับข้างนอกเนาะนี่แถมให้เนาะข้างในจริงมันมีตัวที่เป็นจีนครูเขียนแค่จีนกับเกาหลีนะเข้าใจตรงกันเนาะนะคะคำว่าในถ้าเป็นตัวจีนเขาใช้คำว่าแน ตัวเกาหลีใช้คำว่าอันนะคะคำว่าข้างนอกตัวจีนใช้คำว่าเวนะคะภาษาเกาหลีแท้ใช้คำว่าผัก
ครับ
박
โอเคเนาะนะคะส่วนข้างในข้างในข้างนอกจบแล้วมีจริงมีศกด้วยนะมีอันมีศกที่แปลว่าข้างในก็ได้เนาะเพราะฉะนั้นโซกดก็มีนะแต่แปลว่าเสื้อในแบบชุดในอ่ะชุดในแล้วกันชุดในผู้หญิงอ่ะเสื้อในอ่ะชุดในเสื้อในอยู่ข้างในคือเสื้อในชุดในอ่ะนะคะนี้ข้างในข้างนอกแล้วก็ข้างบนนะคะตัวจีนใช้คำว่าซัง
속 속 옷 언더웨 상
นะคะตัวเกาหลีก็คือวีโอเคเนาะแล้วก็ข้างล่างนะคะใช้คำว่าฮา
위 하
อันนี้ใช้คำว่าอาเรมิดอะไรเงี้ยนะคะข้างล่างข้างใต้เนาะนะคะมันก็จะมีตัวจีนตัวเกาหลีแต่ปกติตัวจีนมันจะไม่ค่อยใช้โดดๆหรอกมันจะไปบวกกับอะไรสักอย่างจีนมาใช้โดดๆไม่ค่อยได้นะคะโอเคเนาะเพราะฉะนั้นอันนี้ถามถึงส่วนท่อนเนี้ยข้อที่5เนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นต้องตอบว่าอะไรคะ
아 래 밑
이 여자는 아, 노란색 바지를 입고 있어요.
여자는 노란색 바지를 입고 있어요.
ต้องค่ะ ถ้ากางเกงขาสั้นได้ไหมกางเกงขาสั้นเรียกว่าอะไรคะ
짠바 바지
เรียกว่าพัน
반바, 반바 지
반
กางเกงขาสั้นสีเหลืองจะเรียกว่าไงคะ
노란색 반바지를 입고 있어요.
ถูกต้องค่ะ
노란색 반바지를 입고 있어요.
เก็บไว้โอเคเนาะนะคะอ่ะต่อมาข้อที่6นะคะ
6번. 이 여자는 무엇을 메고 있어요?
이 여자는 가방을 메고 있어요.
가 방을 매 고 있어요.
เก่งมากค่ะ นะอันนี้จำได้เนาะนะคะเมดาแปลว่าสะพายนะคะจำได้ไหมครูบอกระวังอย่าสับสนกับเมดานะเมดาแปลว่าอะไรคะ
매다.
เมดาแปล
네, แปลว่าคาดครับ
ผูก
예, 넥타 이, 리본.
นะคะ ผูก นะคะใช้กับผูกเชือกผูกเนคไทผูกโบอะไรเงี้ยนะคะอันนี้สะพายนะคะสะพายกระเป๋าคาดกระเป๋าเหมือนกันนะพายสะพายอะไรเนาะสะพายกระเป๋าสะพายนะคะนี่ก็ถือเป็นกระเป๋าอย่างกระเป๋าสีอะไรคะเนี่ย
เออเขียวครับ
กระเป๋าสีเขียวเพราะฉะนั้นเอาใหม่ได้ไหมขอสะพายกระเป๋าสีเขียวได้ไหม
อ่า 이 여자는 녹색 가방을 메고 있어요.
녹색
หลกแสกกับอะไรคะหลกแสกกับอะไรที่แปลว่าสีเขียวมีสองอันจำได้ไหมเราเรียน
가방.
ที่คำจำไม่ได้
คำจำไม่ได้เนาะมี녹색กับ 초록 색เนาะ녹색
초 록색.
초록색 녹색 가방 초록색 가방นะคะอ่ะต่อมานะคะ
7번. 이 여자는 무슨 양말을 신고 있어요?
아, 이 여자는 긴 양말 입고, 아, 긴 양말 신고 있어요.
긴 양말을เป็นกรรมนะ긴 양말을อะไรคะ
아, 신고 있어요.
신고 있 어요 ใส่สีด้วยได้ไหมถุงเท้าที่ยาวและเก่งมากนะคะอันนี้มาจากคิลดานะ 긴 양말ถุงเท้าที่ยาวเอาสีด้วยได้ไหมคะ
신고 있 어 요. 길 다.
아, 이 여자는 하얀색 긴 양말을 신고 있어요.
โอเคอียอจานึ่นนึ่นออกเสียงชัดๆหน่อยนะบางทีฟังเหมือนลืนผู้หญิงกลายเป็นกรรมไม่ได้นะต้องเป็นอียอจา
여 자 는
는
นึ่นนะคะ
하얀 색
นะไม่งั้นก็อียอจาก้าก็ได้นะนะคะแต่ระวังสับสนออกเสียงเดินสิ่งที่เป็นกรรมคือถุงเท้านะเพราะถูกเราใส่โอเคเนาะนะคะ
이 여자가 하얀색 긴 양말을 신고 있어 요.
ใช้ฮายันใส่กินใส่ก็ได้นะคะต่อมานะคะข้อ8นะ
흰 색. 8번. 이 여자는 무슨 신발을 신고 있어요?
음, เป็นรองเท้าแตะหรือเปล่าครับ
น่าจะดูเหมือนไม่ใช่รองเท้าแตะเนาะถ้าเป็นรองเท้าแตะมันจะต้องเป็นหน้าตาประมาณแบบ ประมาณยังไงอย่างหน้าตาอย่างเงี้ยนึกออกเนาะคราวนี้รองเท้าแตะไม่มันไม่ใช่รองเท้าแตะเนาะดูเหมือนรองเท้าแบบ รองเท้าออกงานได้ก็ได้อยู่นะดูมีความทางการอยู่หรือไม่ก็ใช้คำว่ารองเท้าเฉยๆก็ได้หรือไม่ก็ใช้ คำว่ารองเท้าผ้าใบก็ได้นะคะ แต่ดูแล้วสภาพไม่ใช่รองเท้าแตะรองเท้าแตะมันต้องเห็นหัวแม่เท้าอะนึกออกเนาะ
<laughs> 그죠.
ก็คืออย่างเงี้ยรองเท้าแตะนึกออกเนาะนะคะอันนี้ไม่น่าใช่รองเท้าแตะนะคะ
ขอคำถามอีกทีครับ
ได้ค่ะ
네, 다시. 이 여자는 무슨 신발을 신고 있어요?
อืม 이 여자는 아, 구두 신발은
เอาอย่างหนึ่งนะครูดูชินบานไม่ได้
신고
아,
นะเอาอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะนะคะครูดูเป็นรองเท้าชนิดหนึ่งอยู่แล้วเนาะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ
구두를 신고 있어요.
โอเคใส่สีด้วยได้ไหมคะ
이 여자는 하얀 색 구두, 구두를 신고 있어요.
어요 신고 있어요.
하얀색 구두를 신고 있어요.
흰색 ก็ได้นะคะหรือเป็น 신발 ก็ได้นะ 하얀색 신발을 신고 있어요 นี่แถมให้เนาะรองเท้าแตะทับศัพท์ภาษาอังกฤษมานะจริงๆเรียกว่า sandal
샌들.
ค่ะโอเคเนาะ อันนี้ น่าจะประมาณนั้นแหละ신발 구두เนาะอาจจะไม่ใช่รองเท้ากีฬาแต่ว่าคือไม่ใช่ sandal อะนะคะไม่ใช่รองเท้าแตะ
네. 운동화도 아니에요.
อ่า ผมจะบอกว่านะดูเหมือนไม่ใช่รองเท้าผ้าใบด้วยเนาะไม่ใช่อุนดงฮวาด้วยนะคะ
어, 저는
อ่า
친구 뛸 수 없어요.
อ่า <laughs> แต่ว่าดูเป็นอุนดงฮวามากกว่า sandal เนาะค่ะ
<laughs>
เนาะอ่าต่อมาข้อเก้านะคะ
번. 이 여자는 목걸이를 하고 있어요?
아니요. 아, 목걸이, 아, 목걸이 ไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใส่สร้อยคอ
ใส่สร้อยคอถูกต้องลองฟังคำถามอะแล้วเราก็แค่ จริงๆถ้าเรารู้ว่าไม่เราแค่ใส่รูปปฏิเสธเพิ่มเข้าไปได้เลยถูกไหมแต่ต้องฟังกริยาให้ถูกก่อนแล้วก็ผันรูปอะไรลองฟังจากคำถามลองฟังคำถามอีกทีเนาะ
ครับ
다시. 이 여자는 목걸이를 하고 있어요?
이 여자는 목걸이를 아, 안 하고 있어요. ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ แต่ว่าคำถามมันเป็นแนว yes no question อย่างเช่นครูถามว่านะคะนักเรียนกินไหมนักเรียนตอบได้แค่네กิน아니요ไม่กินต้องตอบ네 아니요ก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นข้อ 9คำถามมันเป็นแนว yes no อะถามว่าใส่ไหมมันคือ네
ครับ
아니요ก่อนงั้นเอาใหม่นะนะคะ
다시. 이 여자는 목걸이를 하고 있어요?
아니요. 아, 목걸이 안 하고 있어요.
목걸이เป็นอะไรของประโยคคะ
목걸이를
목걸이 를
안 하고
안 하 고 있어요
안
네. 아니요, 목걸이를 안 하고 있어요.
นะคะอันนี้พวกจำได้เนาะเครื่อง accessory เครื่องประดับต่างๆ ใช้하 다 รวมทั้งรวมพวกผ้าพันคอก็ใช้ได้นะ
하 다.
หรือไม่จริงก็คือคำตาที่แปลว่าพันก็ได้
목 도리,
แต่ใช้하다ก็ได้นะคะพวกผ้าพันคอเครื่อง accessory ต่างๆต่างหูสร้อยคออะไรนะคะ
귀 걸이 하 다.
พวกนี้ใช้하다ได้ค่ะเนาะข้อสุดท้ายข้อที่ 10นะคะ
네, 10번. 이 여자의 옷차림이 어때요?
เออเสื้อผ้าเป็นอย่างไรอ๋อเสื้อแขนสั้นเนี่ยชุด
เวลาถาม어때요 มันเป็นการถามอะไรคะ
어때 요?
เป็นยังไงมันถามอะไร
이
어때요
가 어때요?
เราต้องตอบเป็นอะไร
ตอบอีกาอ่าอ่า
ต้องตอบบรรยายถูกไหมเช่นครูถามว่า이 음 식이 어때요เราต้องตอบเป็นไงคะ
ครับ
เราจะมาตอบเป็นส้มตำอย่างนี้ไม่ได้นะ <laughs> ครูไม่ถามอาหารอะไรนะคะครูถามว่าอาหารนี้เป็นยังไงนะคะ เราจะตอบเป็นชื่ออาหารไม่ได้นะคะ
ครับ
ก็คือเสื้อผ้าหรือการแต่งกายก็ได้
차림.
นะคะ เราต้องตอบเป็นการบรรยายถูกไหมอย่างเช่นครูถามมีส้มตำจานหนึ่งนะคะ หรือข้าวผัดจานหนึ่งครูถามว่า이 음식이 어때요เราจะมาตอบ볶음밥อย่างนี้ไม่ได้นะครูไม่ถามว่าคืออะไร เราต้องตอบเป็นอะไรคะ เช่นอะไรบ้าง이 음식이 어때요ตอบว่าอะไรคะ
อ่าช่วยช่วยช่วย
ช่วยหรืออะไรนะ
ได้ไหม
ไม่ค่อยได้ยินเอาชัดหน่อย ขออีกทีขอ
อ่า 좋아, 좋아요.
좋아요
ดี
좋아요 ได้ไหมก็ได้นะแต่ว่า
ครับ
กว้างไปนิดนึงเนาะ
너무
<laughs> กว้างไปหน่อยเนาะแบบอาหารนี้อร่อยอาหารนี้เค็มอาหารนี้เปรี้ยวเผ็ดคือมัน
팻 왕
<laughs> ต่อให้มันแบบอ๋อให้ผู้ฟังรู้แบบนะคะแต่ถ้า좋아해요ยิ่งไม่ได้ใหญ่เลยนะเพราะถ้า좋아해요มันต้องเปลี่ยนโครงสร้างเลยต้องเป็น이 음 식 을 좋 아 해요 เลยนะคะต้องเป็นถ้าชอบอย่างนี้ต้องไปอีกสิ่งที่เราชอบเป็นกรรมไปเลยนะอย่างน้อยยังดียังตอบดีนะแต่กว้างไปหน่อยนะคะนะควรจะตอบแบบอ๋อ맛있어요
음 식 을 좋 아해 요.
맛없어요อร่อยไม่อร่อย너무 짜요เค็มมากอะไรเงี้ยแบบ
매워요.
ใช่ไหมเผ็ดอะไรอย่างเงี้ยนะคะว่าไปใช่ไหมนะคะควรจะตอบเป็นบรรยายอะนะเพราะฉะนั้นออแตวออตอทามันเป็นการถามการพรรณนาการบรรยายเพราะฉะนั้นเราถามว่าเสื้อผ้าการแต่งกายเป็นยังไงเราไม่ตอบเสื้อแขนสั้นไม่ตอบอย่างนี้นะคะเราต้องตอบเป็นการพรรณนานะคะดูเป็นยังไงเรารู้สึกว่าเป็นยังไงคะผู้หญิงคนนี้แต่งตัวเป็นไง
네, 느낌, 생각 이런 걸 말해야죠.
สวยสวยดีนะครับ
สวยน่ารักอะไรเงี้ยนะคะไม่สวยก็ได้แปลกก็ได้ใช่ไหมแล้วแต่เรานะคะว่าไงคะ
อืม
ใช้ศัพท์ตามเขา
อ่า
ชาริม
옷차림.
옷차, 옷차림은, 아, 옷차림이
โอชา มันเป็นประธานนะอีกาวตอถาโอชาริมิโอชาริมันทำไมคะ
이
예뻐요.
예 뻐요 귀여 워 요 이상해요
뻐 요. 귀여 워 요.
네,
ได้หมดเลยเนาะนะคะนะ멋있어요 멋없어요ดูเท่ดูดีดูไม่ดีได้หมดเลยนะคะอันนี้กูไม่ได้อันเย็บปอยโอก็ได้กูไม่ได้สนใจว่าคำตอบเป็นยังไงนะอันนี้แล้วแต่เรานะคะโอเคเนาะ옷차림이 예 뻐 요 ก็ได้นะคะ
예 뻐 요. 귀여워요.
안 예뻐요 ก็ให้นะคะโอเคเนาะแล้วแต่เรานะคะ
아니, 이상해 요.
โอเคเนาะแล้วแต่เลยอันนี้พอโอเคไหมคะ
ครับ
อันนี้ก็คือทบทวนทั้งหมดที่เราเรียนไปนะคะพอโอเคไหมมีตรงไหนที่อยากให้ครูอธิบายเพิ่มไหมคะเมื่อกี้พูดถึงเสื้อแขนสั้นเอาไว้ด้วยเสื้อแขนสั้นเรียกว่าอะไรคะได้ไหม
จันอ่าจันเสื้อแขนสั้นเหรอครับ
จริงมาจากคำว่า
จันจันบาโอด
แขน ไม่ใช่จะถ้าเราจะใช้จาตาต้องเปลี่ยนเป็นจาเบิ้ลจาบาไม่ได้ถ้าจาบามันเป็นการผันไปแล้วนะคะใช้จาบาไม่ได้ถ้าจะใช้ต้องเป็นจาเบิ้ลอดแต่ไม่เหมือนกันนะถ้าเสื้อจาเบิ้ลอดเสื้อที่สั้นจะเป็นสมมตินะคืออันนี้เป็นเสื้อนะคือเวลาเราใส่แล้วมันแบบอาจจะเห็นสะดือคือมันสั้นอ่ะคือตัวมันสั้นอ่ะเข้าใจไหมนึกออกเนาะนะคะคือเสื้อที่สั้นแต่ไม่ใช่เสื้อแขนสั้นอันนี้อาจจะเป็นเสื้อยาวแขนยาวเลยก็ได้เพียงแต่ตัวมันสั้นอ่ะเข้าใจเนาะนะคะอันนี้เสื้อที่สั้นใจเบิ้ลอดแต่กูจะเอาเสื้อแขนสั้นเรียกว่า 반
팔,
팔
반팔,
นะคะ 팔 แบบครึ่งอะนะคะ 팔 ก็คือแขนอะนะคะ
팔,
팔 팔 팔옷 นะคะแปลว่าเสื้อแขนสั้นตรงข้ามก็คือ
긴 팔,
긴 팔옷 นะคะก็คือเสื้อแขนยาวโอเคเนาะนะคะ อันนี้โอเคนะคะ
ครับ
น่าจะไม่มีอะไรตรงนี้พอโอเคไหมมีตรงไหนอยากให้ครูอธิบายเพิ่มอีกไหมคะ
ไม่
พูดถึงรองเท้าแตะครูแถมให้นิดนึงแล้วกัน sandal อันนี้คือรองเท้าแตะแบบออกไปเดินริมทะเลไปตลาดอะรองเท้าแตะนะคะมีอีกคำหนึ่งนะเรียกว่า slipper
슬리 퍼.
อันนี้เป็นรองเท้าแตะแบบใส่ในบ้านรองเท้าแตะนุ่มๆอะเคยเห็นเนาะแบบหน้าหนาวคนเกาหลีแบบในบ้านบางทีพื้นมันก็แบบหนาวอยู่ในบ้านก็รู้สึกหนาวเท้าแตะนุ่มๆแบบใส่ในบ้านอะนึกออกเนาะนะคะนึกออกไหม นะคือไม่ใช่ใส่เดินตลาดอะไม่ใช่รองเท้าแตะแบบ
ครับ
นะคะ sandal คนละแบบกัน
예. 그리고 이제 참고로 여름에 한국 사람들이 신는 그 엄청 짧은 양말 있거든요. 진짜 발목 딱 거기에서 시원하게 신는 거를 우리 발목 양말 이렇게 말해요. 짧은 양말이라고 해도 이해하는데 보통 발목 양말 좀 더 많이 써요.
นะคะ อันนี้발목 양말ก็คือ발목 แปลว่าจำได้ไหมเมื่อกี้발목แปลว่าอะไรคะ
발.
อืมข้อเท้า
เพราะฉะนั้นก็คือถุงเท้าที่มันสั้นๆที่มันถึงแค่ข้อเท้าอ่ะนะคะนะถ้าเมื่อกี้เราจะพูด짧은 양말ก็นะคะหรือ긴 양말ใช้คำตรงข้ามก็พอเข้าใจได้เนาะนะคะอันนี้ก็คือเรียกว่าถุงเท้าที่สั้นแบบนี้ก็ได้แต่ว่าปกติแล้วเขามีคำของเขาก็คือถุงเท้าที่มันยาวถึงแค่ข้อเท้าอ่ะนะคะครูก็บอกส่วนมากแบบใส่ในหน้าร้อนหรืออะไรเงี้ยหรือว่าไม่ต้องหน้าร้อนก็ได้ก็คือใส่ตอนที่เราอยากใส่ถุงเท้าสั้นๆน่ะนะคะเรียกว่า발목 양말โอเคเนาะนะคะ อันนี้พอโอเคไหมคะ
ครับโอเค
โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะคะมีตรงไหนคำไหนที่อยากให้ครูเขาออกเสียงให้ฟังอีกไหม ที่เราไม่มั่นใจว่าออกเสียงยังไงหรือว่ามีแกรมมาไหนอยากให้ครูอธิบายซ้ำไหมคะ คำไหนไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเนาะอ่ะโอเคโอเคของมา เก่งมากนะคะวันนี้สอบได้ดีมาก